คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรคำนวณเลขเด่นมาครบ2ตัวล่างนะคะ ช้างเผือก7งวดค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ จะใช้หลัก10ล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่2บวกร้อยหน้าครั้งที่1นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก0บวก1บวก1บวก2บวก5ค่ะ สูตรนี้เดินมาแล้วทั้งหมด7งวดนะคะ เรามาดูสถิติย้อนหลังของสูตรนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เป็นสถิติย้อนหลังของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็จะเริ่มเดินครั้งแรกนะคะ ในงวดที่ออก 529924 นะคะ และ2ตัวล่างออก 97 นะคะ ใช้หลัก10ล่างนะคะ เลข9บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะคะ9บวก0ได้9 9บวก0ได้9ค่ะนำเลข9มาบวกเลขคงที่9บวก0ได้9 9บวก1ได้10ใส่0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก5ได้8นะคะ เลขเด่นได้90138ค่ะ ผลการออกรางวัลนะคะ2ตัวล่างออก81นะคะ งวดนี้81นะคะ เข้ามาเป็นงวดแรกค่ะ งวดที่2นะคะ ที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้4 5 6 8 3ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก68ค่ะ งวดที่3นะคะ6 7 8 0 5นะคะคำนวณได้ ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก06ค่ะ งวดที่4ค่ะ ที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้1 2 4 9นะคะ0 1 2 4 9ผลการออกรางวัลออก94ค่ะ งวดที่5นะคะ คำนวณได้9 0 1 3 8นะคะ2ตัวล่างออก98นะคะ เข้ามาทั้ง2ตัวนะคะ งวดที่6นะคะ5 6 7 9 4ค่ะ2ตัวล่างออก77นะคะ เข้าที่เลข7เพราะเลข7มันเบิ้ลนะคะ และงวดที่7ที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้1 2 3 5 0 2ตัวล่างออก2 2ก็เข้าที่เลข2นะคะ เป็นเลขเบิ้ล ทีนี้เรามาดูงวดปัจจุบันกันนะคะ ในงวดวันที่1มิถุนายน2563ค่ะ ในงวดวันที่1มิถุนายนนะคะ สูตรการคำนวณนะคะหลักสิบล่างคือเลข2นะคะ ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งก็คือ เลข2 2บวก2ได้2ค่ะ2 2บวก2ได้4ค่ะ4บวก2ได้6เราก็จะนำเลข6นี้นะคะมาเทียบกับตารางเทียบสูตรด้านข้างนะคะก็จะเป็นช่องนี้นะคะเลข6นะคะ ก็จะได้เลขเด่นคือ6 7 8 0 5ค่ะ6 7 8 0 5เนี่ยค่ะ ช่องนี้นะคะเลขเด่นที่เราได้นะคะ หรือจะนำมาบวกเองนะคะก็นำ6นะคะ6มาบวก0นะคะได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8นะคะ8บวก2ได้10ใส่0 0บวก5ได้5นะคะมันก็จะเป็นเลขเด่นตรงกันตรงนี้นะคะสามารถจับคู่ชุดนะคะคู่ชุดล่างนะคะ จับคู่ชุดได้ดังนี้นะคะ ได้6 7 6 8 6 0 6 5นะคะ7 8 7 0 7 5 8 0 8 5และ05นะคะอันนี้กลับเลยนะคะ2ตัวล่างนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะเราสามารถใช้สูตรเลขดับล่างนะคะดับล่าง2สูตรนะคะมาตัดได้นะคะดับล่างของแอดมินสูตรที่1คือดับเลข3และสูตรที่2ดับเลข6นะคะเราก็จะตัดเลขดับก็คือเลข6นะคะ อันนี้เราก็ สูตรที่มีเลข6เราก็จะตัดออกไปเลย มันก็จะเหลือสูตรเด่นอยู่นะคะอยู่ที่ มันก็จะเหลือเลขอยู่น้อยชุดลงนะคะ 78 70 75 80 85 05 นะคะ เลขเด่นเพื่อนๆก็ไปกลับดูนะคะใครมีเลขไหนมาตัดก็ลองนำมาตัดดูอีกนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางค่ะที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ